That's the way you make me feel.
ยนตรกรรมอเนกประสงค์ออกแบบยอดเยี่ยมรางวัล G-Mark จากประเทศญี่ปุ่น ใหม่ Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ทั้งใจ
เปลี่ยนทุกความเชื่อ All New Mitsubishi Triton กับ Mitsubishi Happy Festival จอง Triton ใหม่ทุกรุ่น รับทันทีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และเสื้อยืดผ้าวาดฝีพระหัตถ์ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
ผมเลือกฟิล์มอะไรก็ได้ครับ
เลือกฟิล์ม ก็เหมือนเลือกคู่ เลือกไม่ดีก็ได้ความร้อนและ ยู วี ไปอยู่ด้วย สร้างแต่เรื่องเดือดร้อน จะเปลี่ยนก็ยาก
พี่ครับ พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
ลามิน่าฟิล์มที่ผ่านการรับรองมาตรฐานว่ากันร้อนกัน ยู วี ได้จริง จาก ห้า สถาบันระดับโลก พร้อม สี่ รางวัลคุณภาพ เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ประกาศเยอะขนาดนี้เวลาพี่ไปขายเนี่ยเอาไปยังไงอะคะ
ก็มีรถปิกอัพกันนี่แหละเจ้าโก้งขนาดนั้นเขาก็ยังขับสบายเจ้า
ถ้าเหนือยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
จิตวิญญาณนักแข่ง เครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดแปด มาตรฐาน Brit Dynamic เอ็ม จี ซิกซ์ ยนตรกรรมสายพันธุ์อังกฤษ
เปลี่ยนทุกความเชื่อ All New Mitsubishi Triton กับ Mitsubishi Happy Festival จอง Triton ใหม่ทุกรุ่น รับทันทีบัตรของขวัญมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และเสื้อยืดผ้าวาดฝีพระหัตถ์ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้
That's the way you make me feel.
ยนตรกรรมอเนกประสงค์ออกแบบยอดเยี่ยมรางวัล G-Mark จากประเทศญี่ปุ่น ใหม่ Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเจ็ดใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลาเคลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
ใหม่ Isuzu D-Max X Series Unleash Your X Life
เราท้าให้คุณพิสูจน์ All New Hyundai Elantra Sport Test Drive Challenge ทดลองขับได้ที่โชว์รูม Hyundai ทั่วประเทศและในงานมอเตอร์โชว์พร้อมรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ฟรี วันนี้ถึง สิบสอง เมษายนศกนี้
ใหม่ เอ็ม จี ทรี ชีวิตไหน สไตล์ไหน ก็ฟัน
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ประกาศเยอะขนาดนี้เวลาพี่ไปขายเนี่ยเอาไปยังไงอะคะ
ก็มีรถปิกอัพคันนี้แหละเจ้าโก้งขนาดนั้นเขาก็ยังขับสบายเจ้า
ถ้าเหนือยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
จอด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 วิ่งมาก็ไกลไม่เห็นพี่แวะเติมน้ำมันสักแอะเลยนะ
คันนี้ของข่อยนะใส่น้ำมันติดเดียว
ชาวอีสานยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
All New Mitsubishi Triton Mega Cab Super Flame ที่พร้อมเปิดรับทุกความท้าทาย จอง Triton ใหม่ทุกรุ่น ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน วันนี้ถึง ห้า เมษายนนี้ พบกันที่งานมอเตอร์โชว์และโชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเจ็ดใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลาเคลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
ตรงข้ามทุกความธรรมดา Isuzu Mu X The Limited
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่
พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ไม่ครับ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถกันร้อนกัน ยู วี ได้จริง
เราท้าให้คุณพิสูจน์ All New Hyundai Elantra Sport Test Drive Challenge ทดลองขับได้ที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศและในงานมอเตอร์โชว์พร้อมรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ฟรี วันนี้ถึง สิบสอง เมษายนศกนี้
รอมอเตอร์โชว์ดีกว่า ไม่ต้องรอ ก็โปรแบบมอเตอร์โชว์แหละ City และ City ซี เอ็น จี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกัน แจ๊สดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันถึง ห้า เมษายนนี้ จอง
โห
เติมน้ำมันไหมพี่
นี่นาวาร่านะประหยัดเหลือเฟือ
เร็วหน่อยค่ะพี่ สาวหญิงลี่มาถึงแล้วจ้านะจ๊ะ ที่หนึ่งในใจหญิงลีไม่ผิดหวัง
นิสสัน เอ็น พี สามร้อย Navara
รอมอเตอร์โชว์ดีกว่า ไม่ต้องรอ ก็โปรแบบมอเตอร์โชว์แหละ City และ City ซี เอ็น จี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันแจ๊สดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันถึง ห้า เมษายนนี้ จอง
โห
ทุ่มเทกับงาน ก็ต้องให้รางวัลกับชีวิต เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ แล้วใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบ
Camry, the new icon of elegance.
ใหม่ Isuzu D-Max X Series Unleash your X Life.
Ma il mio mistero è chiuso in me.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรีย์ปูนดีได้ทั้งใจ
Mitsubishi Happy Festival สองห้าห้าแปด จองและซื้อรถทุกรุ่นลุ้นทองคำ ห้าสิบแปด บาท ทอง หนึ่ง บาทอีก สองร้อย รางวัล คูปองน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาท รวมมูลค่ากว่า แปดล้านหกแสนบาท และข้อเสนอพิเศษมากมายถึง ห้า เมษายนนี้
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่
พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ไม่ครับ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
เลือกฟิล์มให้ดีเพราะต้องอยู่กันไปอีกนานเจาะจงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถกันร้อนกัน ยู วี ได้จริง
Nissan Almera Sportech ใหม่ มาพร้อมไฟ Daytime และชุดแต่งรอบคัน ใหม่ Nissan Almera Sportech
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ประกาศเยอะขนาดนี้เวลาพี่ไปขายเนี่ยเอาไปยังไงอะคะ
ก็มีรถปิกอัพกันนี่แหละเจ้าโก้งขนาดนั้นเขาก็ยังขับสบายเจ้า
ถ้าเหนือยืนยันปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
เหนือกว่าอารมณ์และความรู้สึก เทคโนโลยีอัจฉริยะ Flex Steer เร้าใจแบบสปอร์ต สะดวกสบายแบบ comfort All New Hyundai Elantra Sport เหนือกว่าอารมณ์และความรู้สึก
ผ่านทุกโค้งอย่างมั่นใจ ด้วยช่วงล่าง Z-Type Multilink มาตรฐาน Brit Dynamic เอ็ม จี ซิกซ์ ยนตกรรมสายพันธุ์อังกฤษ
ใหม่ Isuzu D-Max X Series Unleash Your X Life.
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเจ็ดใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลาเคลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
ตรงข้ามทุกความธรรมดา Isuzu Mu X The Limited
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่
พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ไม่ครับ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
เลือกฟิล์มให้ดี เราต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถกันร้อนกัน ยู วี ได้จริง
เราท้าให้คุณพิสูจน์ All New Hyundai Elantra Sport Test Drive Challenge ทดลองขับได้ที่โชว์รูม Hyundai ทั่วประเทศและในงานมอเตอร์โชว์พร้อมรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ฟรี วันนี้ถึง สิบสอง เมษายนศกนี้
รอมอเตอร์โชว์ดีกว่า ไม่ต้องรอ ก็โปรแบบมอเตอร์โชว์แหละ City และ City ซี เอ็น จี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันแจ๊สดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันถึง ห้า เมษายนนี้ จอง
โห ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
หยุดคุยกันแป๊บนึงครับผมบรรทุกเยอะขนาดนี้ไหวเหรอครับพี่
อีซูซุกันเนี่ยบรรทุกนักหมาออกตัวสบาย
พอป้ายืนยันเหมือนกัน
ปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
เติมน้ำมันไหมพี่
นี่นาวาร่านะประหยัดเหลือเฟือ
เร็วหน่อยค่ะพี่ สาวหญิงลี่มาถึงแล้วจ้านะจ๊ะ ผิดหวัง
นิสสัน เอ็น สามร้อย นาวาร่า
ตรงข้ามทุกความธรรมดา Isuzu Mu X The Limited
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่
พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ไม่ครับ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
เลือกฟิล์มให้ดี เราต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถกันร้อนกัน ยู วี ได้จริง
เราท้าให้คุณพิสูจน์ All New Hyundai Elantra Sport Test Drive Challenge ทดลองขับได้ที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศและในงานมอเตอร์โชว์พร้อมรับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ฟรี วันนี้ถึง สิบสอง เมษายนศกนี้
รอมอเตอร์โชว์ดีกว่า ไม่ต้องรอ ก็โปรแบบมอเตอร์โชว์แหละ City และ City ซี เอ็น จี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันแจ๊สดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือฟรีประกันถึง ห้า เมษายนนี้ จอง
โห
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
หยุดคุยกันแป๊บนึงครับผมบรรทุกเยอะขนาดนี้ไหวเหรอครับพี่
อีซูซุกันเนี่ยบรรทุกนักมาออกตัวสบาย
พอป้ายืนยันเหมือนกัน
ปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็ก
เติมน้ำมันไหมพี่
นี่นาวาร่านะประหยัดเหลือเฟือ
เร็วหน่อยค่ะพี่ สาวหญิงลี่มาถึงแล้วจ้านะจ๊ะ ผิดหวัง
นิสสัน เอ็น สามร้อย นาวาร่า
ทีวี